เจริญพรคณะบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านในช่วงเช้าวันนี้ วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในขณะนี้อาตมาอยู่ที่วัดโนนดั่ง ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ บรรยากาศในขณะนี้ก็ในช่วงเช้าเวลาโดยประมาณ เจ็ดนาฬิกา อุณหภูมิที่นี่วัดองศาอุณหภูมิผ่าน จี พี เอส ด้วยระบบ Android ก็อยู่ที่ สิบห้า องศาด้วยกัน ก็หนาวอยู่พอสมควร สำหรับในวันนี้ก็เป็นการปฏิบัติธรรมวันสุดท้าย เป็นวันที่ สิบสี่ มกราคมในวันนี้ ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่จะได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมในงานปริวาสกรรมที่วัดโนนดั่ง ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จะได้เก็บภาพความทรงจำดีๆเอาไว้ เพื่อที่จะให้บรรดาญาติโยมท่านทั้งหลาย ผู้มีจิตเลื่อมใสศรัทธาจะได้ติดตามชมกันในโอกาสต่อไป